ยายยงสิแกงหน่อไม้พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ก่อนอื่นก็ สวัสดีพี่น้องป้องปายที่รักทุกคนก่อนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ วิถีคนบ้านๆชานเมืองกรุง Channel นะคะ โดยยายยงนะคะ คนเดิมค่ะนะคะ หลังจากที่อันยายยงไปเที่ยว สงกรานต์มานะคะ ไประยองมาไปยามพี่น้องอยู่ระยองมา สี่หามือสามสี่มือนี่แหละนะคะ กลับมาตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วนะคะก็ได้ของฝากของตอนนี้ยังมาแน่นั่นเล็กหน่อยบ่หลายดอกพี่น้องพอได้มากินแต่ของก็ฝากกันหมู่อันเพื่อนบ้านแถวนี้นิดหน่อยนะคะก็ได้มาล่องกองหมากทุเรียนอ่ามังคุดกับว่าท่านได้สุกกับว่าได้พี่น้องแล้วก็ได้บักมี่ได้อันมะกล้วยหอมอ่านี่แหละเป็นของฝากของตอนเนาะแล้วก็ ได้ยะนางมาพร้อมบัดนี้ ได้ยะนางมาพร้อม แล้วก็มันเหลือพี่น้องกับมือมือก้อนหุ่นกับแกงแกงบักมี่ไปได้บักมี่อ่อนมานำแกงบักมี่ไปแล้วบัดนี้ยะนางมันเหลือ ก็เลยเสียดายสิแกงหน่อไม้สันนิเดี๋ยวนี้มันเป็นหน่อไม้แบบหน่อหน่อไม้ที่เขาอันใส่ถุงมานะพี่น้องต้มต้มหน่อไม้ต้มนี่แหละหน่อไม้สดนี่แหละต้มใส่ถุงมาเก็บไว้ได้โดนอยู่ก็ซื้อมาจากตลาดนัดหมู่บ้านปกติตลาดนัดวันพระนั่นยายยงก็สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังหมู่บ้านกะจักยากหยังบ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องก็เลยอันละพันนะคะ อ่าหมู่บ้านก็ได้อันได้อันหน่อไม้ได้เฮ็ดหูหนูนะคะอ่าแต่ว่าได้แต่หมู่บ้านสิแกงมื้อนี้ค่ะพี่น้องหมู่บ้านก็ก็จะค่ายากหยังบ่ได้เฮ็ดแล้วก็สิใส่ผักกะแยงพี่น้องนี่ผักกะแยงอันเตรียมไว้เบิดแล้วนะคะอ่าเตรียมไว้เบิดแล้วนี่อัน ข้าวคั่วอีหยังนี่บ่แม่นข้าวคั่วข้าวเบื่อนี่ก็ปั้นเอาพี่น้องปั้นเอาข้าวสารนั่น เป็นอันเม็ดนี่ละมาปั้นเอาโลดบ่ต้องมาบ่ต้องเฮ็ดข้าวเบื่อบ่ต้องมาให้ยากกันนะพี่น้องยะนางกะย่องเรียบร้อยแล้วเตรียมไว้แล้วนี่อันข้างไฟไว้แล้วสิแกงนะคะ <laughs> แต่ว่ายายย่องอันสิแกงแบบง่ายๆพี่น้องบ่ได้แกงยากดอกบ่ได้เฮ็ดยากคือหมู่ดอกนี่สิให้เบิ่งเครื่องเตรียมไว้เบิดแล้วนี่นะคะ นี่พี่น้องเตรียมไว้เบิดแล้วนะคะนี่ก็น้ำยะนาง น้ำยะนางตั้งไฟไว้แล้วนะคะ ก็บัดนี้ก็เอาอันนี้ลงตัว เอาหน่อไม้ลงยายยงเฮ็ดง่ายๆเด้พี่น้องยายยงบ่เฮ็ดมักเฮ็ดแกงอีหยังบ่มักเฮ็ดอีหยังยากๆอ่ะก็อันตั้งยะนางไว้แล้วก็เอาอันนี้ลงเลย เอาอันมีเครื่องอันที่เตรียมไว้นี่หน่อไม้กับเห็ดหูหนูนี่เตรียมไว้ก็เอาลงโลดบัดนี้นะคะเนี่ย ยายยงเฮ็ดซ้ำนี่ นะคะ ยายยงก็สิเฮ็ดง่ายๆพี่น้องอันเฮ็ดกินผู้เดียวเพราะว่าอันคุณคนอยู่บ้านนี่เพิ่นไปทำงาน เพิ่นมีงานกลับมากับค่ำๆยายยงอยู่ผู้เดียวก็เฮ็ดแนวกินง่ายๆพี่น้องเฮ็ดแนวกินง่ายๆหม้อน้อยๆอ้อจอ อันนี้ก็นี่อันนี้อันนี้ปลาร้า ปลาร้าเจค่ะปลาร้าที่ทำมาจากถั่วเหลืองพี่น้องยายยงมันก็บ่ได้กินเนื้อสัตว์มาเป็นสิบกว่าปีแล้วเนาะ ปลาร้าก็เป็นปลาร้าทำจากถั่วเหลืองมีขายพี่น้องแซ่บพร้อมเมื่อวานก็ตำฟุ้งไปนะคะ อันกะสิมาคุยให้ฟังมาสิสิมาอัน เว้าเรื่องไปสงกรานต์ให้ฟังพี่น้อง ไปสงกรานต์ระยองน่ะ การ ลูกหลานพาไป วันไหลเนาะไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำสงกรานต์อัน ริมหาดริมหาดแม่พิมพ์พี่น้อง <laughs> ไปเล่นสงกรานต์ริมหาดแม่พิมพ์แหมคนน่ะหลายหลายคนน่ะสมชื่อว่าวันไหลอีหลีพี่น้องอันคล้ายๆก็ว่ามันมันอัดอั้นน่ะนะมันอัดอั้นปีปีอันสองปีก่อนสามปีก่อนมันบ่ได้เล่นเนาะปีปีหยังอ่ะปีหกสามหกสี่หกห้าเพิ่นเพราะเพิ่นบ่พากันได้เล่นนั่นสงกรานต์ที่ละเพิ่นกับปีนี้เขาเปิดให้เล่นเพิ่นก็พากันแง่นตัวหลายหลายคนนะพี่น้องตอนแรกก็บ่คิดว่าสิหลายปานนั้นเนาะก็พากันไปเออเห็นว่าเขาเปิดให้เล่นก็ไปบัดนี้ ก็ขับรถไปตั้งแต่ก่อนทางที่เขาหาดนั่นก็หลายแล้วพี่น้องก็ไหลกันเข้าไปไหลพอไปถึงริมหาดบาดนี่ถนนเลียบหาดนี่หังว่ารถนี่โอ้ยจักเท่าใดคันพี่น้องเป็นอันยาว่าแต่ร้อยคันเป็นพันพุ่นละพี่น้องคนนี่ก็หลายหลายติดแน่นอัดยัดจักไผเป็นไผเล่นกันอยู่ในหันเล่นจนน้ำเบิดพี่น้องเล่นจนแบบออกก็บ่ได้อยากเมื่อก็บ่ได้ออกไปออกจากบ้านตั้งแต่ออกไปตั้งแต่บ่ายโมงนะคะพี่น้องออกบ่ายโมงจนว่าอันห้าโมงหกโมงแลงอะยังออกจากอัน มองที่เขาเล่นสงกรานต์บ่ได้อยู่มองริมหาดเลียบเลียบชายหาดพี่น้องถนนเลียบชายหาดระยองหาดแม่พิมพ์น่ะ นะคะโอ้ยก็สิรุดออกมาเลยได้นะพี่น้องเล่นมาพร้อมตอดออกมาพร้อมหิวเขากับปานนั่นนะคะ <laughs> มีหยังกับพากันซื้อกินริมทางน้ำมันนั่นแซ่บบ่แซ่บกับพากันซื้อกินพี่น้องก็เล่นมาเนาะ บัดนี้ซัวสิรุดออกมาได้ สักเกือบสามทุ่มพี่น้องโอ้ยจักสิลาบ่ลาจักปีหน้าสิไปอีกบ่นี่ล่ะมาเว้าสู่ฟังเอาไปเที่ยวสงกรานต์ <laughs> แล้วก็ขากลับมากันแล้วกลับวันที่สิบห้าพี่น้องก็ได้ของฝากของตอนมาละทีนี้ละได้ยานางมานี่ละถึงมาเดมาเฮ็ดแกงหน่อไม้หน่อมีนี่ <laughs> นะคะพี่น้องพอได้มีแนวมาเว้าอ่อนสู่หมู่ฟังอยู่ไปเที่ยวสงกรานต์ก็ได้นะคะ <laughs> แกงหน่อไม้เนี่ยก็สิใส่ผักกะแยงพี่น้องนี่เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเดือดยังเรียบร้อยปรุงแล้วเรียบร้อยนะคะก็ใส่ผักกะแยงก็คือจบเลยกินข้าวได้มื้อนี้ก็สายแล้วว่าอันที่จริงว่าสิเฮ็ดกินเช้าแล้วมันบ่เช้าแล้วตอนนี้มันก็สิบโมงสิบเอ็ดโมงก็รอกินเที่ยงไปเลยพี่น้องนะคะพี่น่ะได้ฮอดอัน ใบบัวบกกินกับแก้มซื่อๆนี่แหละใบบัวบกมีประโยชน์หลายอยู่พี่น้องอันกินกับดิบๆก็ได้อันแล้วก็เอาลำเทือขั้นขยันก็จะเอามาปั่นนะคะพอกหนาพอกหยังได้อยู่พี่น้อง <laughs> ของยายยงพี่บักเขือเทศบักกันเนี่ยน่ะเบิ่งมือเนี่ยอยู่ผู้เดียวแต่มันอันมีแต่แนวกินพี่น้อง <laughs> มีแต่แนวกิน คลิปนี้ก็มามีแนวมาเอาอ่างมูเท่านี้แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีแนวมาเอาอ่างมูซ้ำนี่แหละนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดติดตามให้ยายยงด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามยายยงนะคะก็ฝากติดตามด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดที่ลูกกระดิ่งด้วยนะคะเราจะได้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะยายยงก็จะหาเรื่องราวต่างๆมา เล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนพี่น้องปองไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีแล้วก็บ๊ายบายนะคะบ๊าย